รถอะไรพี่สวยมากเลย
Triumph Street Scrambler มากับสีแดง Cransberry สวยกริบทุกจุด ปี 17 รถมือเดียววิ่ง 5,000 กว่าโลเท่านั้น ใหม่กริบ ฟังเสียงหน่อยไหม
จัดไปครับ
จัดไป มาดูรายละเอียดกันหน่อย ประวัติ service ครบถ้วนนะ คู่มือ book service กุญแจสำรองครบคันเลย คันนี้วิ่ง 5,300 กิโลมากับสีแดง Cransberry นะ แล้วก็มี crash bar Triumph กันแคลงครึ่งล่าง Triumph แล้วก็การ์ดหม้อน้ำไม่เนียนกริบ ท่อวางข้างตามสไตล์ Scrambler เลย เบาะคนซ้อนมีให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยข้างหน้าด้วย ไฟแต่งเปิดให้ดูนิดนึง นี่หล่อๆเลย ของเดิมเรามีให้ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆแมต silver นะครับ เครื่องเนียนๆ สวยกริบ นี่ผู้ดีอังกฤษสวยจัด เป็นไง
สวยมาก ตังค์เท่าไหร่พี่
299,000 บาทเท่านั้นนะ ขายราคานี้เลยนะ ได้สภาพที่เห็นไปได้เลย เบาะคนซ้อนก็มีให้ รถโคตรจะสภาพป้ายแดง แล้วก็ประวัติครบถ้วนแบบนี้อย่าพลาดนะครับ และใครที่ต้องการซื้อขายแลก turn นะครับ อยากมีรถ มารถเก่ามาแลกรถใหม่ มา turn แลกเปลี่ยนผลัดกันดูแลได้นะครับ ส่งรูปรายละเอียดมาในข้อความ inbox กันได้ หรือโทรหาผมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ